มาหากะเอาคือเก่า
มาเพลงมาลงมามาทำกัน
เว้อบ่มาหากะเอาคือเก่าว่าซั่นคือเว้าดีแท้แม่
นะครับแอบส่งรอยยิ้มให้กันนะครับฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับฝั่งตรงกันข้ามนะครับร้านขายกับข้าวนะครับครัว ลูกเต๋าหรือเปล่าครับ ลูกตาฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับฝากด้วยนะครับร้านขายอาหารทะเลนะครับร้านขายอาหารทะเลฝั่งตรงกันข้ามนะครับร้านขายอาหารทะเลวันนี้เราขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยนะครับกุ้งเป็นๆกุ้งสดๆนะครับเชิญมาใช้บริการกันได้นะครับและอาหารตามสั่งนะครับส้มตำนะครับร้านติดติดกันนะฮะร้านยำแซ่บนะฮะขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยนะครับเสริมสวยน้องกิ๊กนะครับเสริมสวยน้องกิ๊กยังอยู่ไหมเอ่ยเห็นเป็นร้านซ่อมไปแล้วนะครับผม
ก็ของมาเพื่อนนะโจ้ก็รับเถอะ ทำไมไม่เข้าไปเม้น ว่าคุณไม่ใช่หมอเวท
ร้านช่างเติงนะครับฝากเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนด้วยนะครับปะยางรถนะครับซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เชิญได้นะครับเชิญใช้บริการได้นะครับขอฝากพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งด้วยนะครับที่ทำการไปรษณีย์นะครับเบอร์หนึ่งนะครับขอฝากด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ท่านอยู่คนเดียวทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับ ร้านอื่นนะครับเฮงลิสซิ่งก็ดีศรีสวัสดิ์ก็ดีนะครับขอฝากตัวแทนจากพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งด้วยนะครับอีแม่นางทางในจ้าแซ่บปะเนาะ
โอ้ยมาโทรมาหาข่อย
ฝากเบอร์หนึ่งไว้น้ำเลยเด้อมากินบานๆไปเปื่อยไว้ด้วยครับเนาะขอบคุณมากครับพี่พอสวัสดีครับสวัสดีครับวันอาทิตย์นี้ไปเลือกตั้งฝากเบอร์หนึ่งแน่เนาะขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พอไม่เห็นอย่างจ้ามาดิ เรียบร้อยแล้วปะครับน้ำมันแพงปะ แพงปะเอาดี ครับผมร้านช่างนะครับในช่างใหญ่นะครับฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับขอบคุณครับเมื่อวานเรามาแจกใบปลิวที่นี่นะครับจำได้นะร้านแฮปปี้โฟนนะครับแฮปปี้โฟนนะครับขอให้ท่านขายดีขายดีนะครับขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับร้านแฮปปี้โฟนนะครับ
เอาแค่วัดของจ้ามาหาบัวไหม
สวัสดีนะครับพี่น้องชาวอำเภอกู่แก้วนะครับวันนี้พรรคประชาชนเรามาขอคะแนนเสียงแล้วก็เชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจจังหวัดอุดรธานีนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับเรามีเวลาตัดสินใจอีกไม่นานนะครับขอฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับร้านตัดชุดสตรีนะครับร้านสมานการเกษตรนะครับขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนไว้ด้วยนะครับทั้งสองร้านร้านอาหารตามสั่งด้วยนะครับอิ่มอร่อยเชิญใช้บริการร้านเจ๊อ๋อยนะครับฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนนะครับเรามาขอคะแนนเสียงกับสสวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับดาวสภาของพรรคประชาชนนะครับสามท่านที่นั่งอยู่กระบาดหลังนะครับหันมาสบตากันหน่อยได้ไหมครับขอฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับท่านก็คงจะเหนียมอายนะครับหัวเราะเขิกๆเราประกล้าหันมานะครับร้านแอบแซบนะครับขอฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับร้านแอบแซบนะครับขอฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับขอบพระคุณด้วยครับเด้อขอบคุณครับมากับสสวิโรจน์ลักขณาอดิศรครับหลายๆคนเคยเห็นเล่าป่าใสในสภาพมือนี่แล้วเอาโตเป็นๆมาให้พ่อครับแล้วก็อยากเห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกูแก้วไอ้ผมฝากในเด้อเบอร์หนึ่งขอบคุณครับฝากในเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยิ้มหวานเนาะ วันอาทิตย์นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานจูงมือผู้เฒ่าผู้แก่นะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับนายกอบจพรรคประชาชนขอฝากเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับนายคณิศรกุลิลังนะครับวันนี้ออมอกออมใจพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกูแก้วครับเลือกตั้งเที่ยวนี้ขั้นเข้าใส่วิธีการเลือกตั้งแบบเก่าๆผลที่ผ่านมามันก็สิได้แบบเก่าๆครับพี่น้องพรรคประชาชนขอเสนอทางเลือกใหม่สวัสดีครับเพจฝากเบอร์หนึ่งเด้อฝากเบอร์หนึ่งครับมากับสสวิโรจน์ครับสวัสดีขอบคุณครับ พรรคประชาชนขอเสนอทางเลือกใหม่เป็นโอกาสใหม่ให้กับพ่อพี่น้องชาวอำเภอกูแก้วนะครับขอเสนอเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะครับนายคณิศรกุลิลังนะครับหกนโยบายหลักที่พวกเขานำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีผมเข้าใจว่าสิเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะครับต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับร้านอุดมพรการเกษตรนะครับอุดมพรการเกษตรขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราต้องเอาเวทีนี้หน่อยนึงก่อน เอาเวทีนี้หน่อยนึงก่อน ไม่ได้ก็ขึ้นแม่
เพิ่นกำลังปะอย่างนะครับนายช่างครับขอฝากเบอร์หนึ่งไว้น้ำนะครับขอบคุณครับร่ำๆรวยๆครับร้านลายเทาการช่าง ลาบเทาการช่างนะครับขอฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับปะยางยางรั่วใช้บริการได้นะครับผม สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกู่แก้วทุกท่านนะครับวันนี้ทีมงานพรรคประชาชนนะครับนำโดยสสวิโรจน์ลักษณาดิศรนะครับเรามาขอคะแนนเสียงและเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีทุกท่านนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับพรรคประชาชนนะครับขอฝากเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนายคณิศรกุลิลังนะครับเบอร์หนึ่งนะครับตัวแทนแคนดิเดตจากพรรคประชาชนประกอบกับนโยบายหกข้อหลักที่เรานำเสนอสวัสดีค่ะฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งค่ะขอบคุณครับเราถึงคอยแห้งกับสิบได้เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ผมฝากในเรื่องเบอร์หนึ่งครับไอ้ขอบคุณครับอันนี้ร้านอะไรเอ่ย ร้านช่างซ่อมเนี่ยครับตรงนี้นะฮะปะยางเปลี่ยนยางใหม่ราคาย่อมเยาวนะครับเรียนเชิญนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะท่านสามารถมาใช้บริการได้นะครับขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับสวัสดีครับท่านท่านท่านนี้กำลังทานอาหารอยู่นะครับแยกมาจากกินผู้เดียวสวัสดีครับฝากเบอร์หนึ่งไว้น้ำด้วยครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับข้างในแล้วก็พ่อฝากเบอร์หนึ่งไว้น้ำขอบคุณครับตอดเง่าอยู่นะครับเนาะขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับเรืออยู่ไหนครับเรืออยู่ไหนครับเรือรั่วไหมครับเรือไม่รั่วนะครับฝากเบอร์หนึ่งไว้น้ำด้วยครับเด้อเบอร์หนึ่งในวันอาทิตย์ด้วยครับเด้อฝากไปเลือกตั้งขอบคุณมากครับวันนี้มากับสสวิโรจน์นะครับสวัสดีครับอ้ายผมฝากนะครับเด้อเบอร์หนึ่งครับขอให้ขายดีขายดีนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเราพายเรือมาจากอยุธยาเลยนะครับเนาะเรือลำนั้นนะครับกับหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับพายเรือมาจากอยุธยากันเลยทีเดียวเชียวนะครับฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกู่แก้วนะครับโรงเรียนกู่แก้ววิทยานะครับกู่แก้ววิทยานะครับวันนี้เรามาประชาสัมพันธ์เบอร์หนึ่งนะครับนายกอบจจากพรรคประชาชนนะครับเลือกตั้งครั้งนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับ
ฝากเบอร์หนึ่งนะเด้อ ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนกู่แก้ววิทยานะครับฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเชิญชวนกันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับพรรคประชาชนขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับจากพรรคประชาชนนะครับนายคณิศรขุลิลังนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกู่แก้วทุกท่านนะครับโดยเฉพาะน้องๆโรงเรียนกู่แก้ววิทยา คณาจารย์และก็ท่านคณะผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้โปรดพิจารณาตัวแทนจากพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะครับตัวแทนจากพรรคประชาชนนายคณิศรขุลิลังนะครับขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้ไปกำหนดอนาคตความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตเมืองของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีด้วยการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจนะครับพรรคประชาชนวันนี้นะครับเรามีเวทีปราศัยใหญ่นะครับที่อำเภอกุมภาวาปีเริ่มตั้งแต่บ่ายสี่โมงเป็นต้นไปนะครับที่สนามข้างๆศาลเจ้าอำเภอกุมภาวาปีนะครับท่านใดอยากจะไม้จับมือกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้จับแน่นอนนะฮะท่านใดอยากจะจับหน้าธนาธรท่านก็ได้จับแน่นอนนะฮะท่านใดอยากจะกอดชัยธวัฒน์ตุลาธนท่านก็ได้กอดแน่นอนนะฮะหรือท่านใดอยากได้ยินเสียงหัวหน้าพรรคประชาชนคนปัจจุบันณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิรับรองว่าท่านได้เห็นด้วยตัวเป็นๆแน่นอนนะครับวันนี้กราบเรียนเชิญนะครับบ่ายสี่โมงนะครับที่สนามข้างๆศาลเจ้าอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีมีเวทีปราศัยใหญ่นะครับเราขนทัพนะครับเขาเรียกว่าสสภายในพรรคนะครับมาพูดถึงนโยบายตลอดจนการแนวทางการพัฒนานะครับและที่สำคัญนะขาดไม่ได้นั่นก็คือผู้สมัครนมัสการนะครับพระอาจารย์นะครับนางเก่าหวยเบอร์สิบมาแห้งนะครับฝากบอกญาติโยมนะครับพระอาจารย์เบอร์หนึ่งนะครับเด้อลูกหลานขอฝากไว้น้ำขอบพระคุณมากครับน้องๆหนูๆโรงเรียนกู่แก้ววิทยานะครับวันนี้เรามากับสสวิโรจน์ลักษณาอดิศรนะครับมาขอคะแนนเสียงจากทุกท่านอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับขอฝากเบอร์หนึ่งครับจากพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะครับขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกๆโรงเรียนกู่แก้ววิทยาด้วยนะครับตลอดจนคุณครูและคณะผู้บริหารนะครับเลือกตั้งครั้งนี้ขอเป็นโอกาสให้กับตัวแทนจากพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับเข้าคูหาพิจารณาตัวแทนจากพรรคประชาชนนะครับเข้าไปเป็นผู้บริหารดูแลความเป็นอยู่พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีไอ้ไส้ผมฝากเบอร์หนึ่งเด้อขอบคุณครับแล้วก็ตอดเงาอยู่นะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งครับตอนนี้นะครับบอกกับทุกคนทุกคนก็ติดต่อเงาเนาะห้องเหมือนเนาะสวัสดีใครนะครับโอ้อันนี้ตกใจเอาสวัสดีครับพ่อฝากเบอร์หนึ่งไว้น้ำบ่ฮอดปะครับผมโอ้ อันนั้นผู้อยู่ทั้งล่างกันสิเย็นอยู่นะครับเออครับผมฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกู่แก้วทุกท่านนะครับวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับเรามีเวลาในการตัดสินใจอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับเรามาขอคะแนนกันแบบโค้งสุดท้ายจริงวันนี้ครับวัยรุ่นฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะลูกเบอร์หนึ่งนะลูกขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับเรามาขอคะแนนเสียงนะครับนำโดยท่านสสวิโรจน์ลักษณาดิศรนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนนะครับตั้งใจครับอยากมาเจอหน้าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกู่แก้วนะครับมาขอคะแนนนะครับอยากให้พี่น้องได้เห็นความตั้งใจจริงที่พวกเราชาวพรรคประชาชนอยากเข้ามาทำงานการเมืองท้องถิ่นนะครับนโยบายหกข้อหลักที่พวกเราได้นำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีการใช้งบประมาณกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีและอนาคตของลูกหลานพวกเราพรรคประชาชนนะครับขอฝากเบอร์หนึ่งครับอีพอครับน้องนุ่งผ้าเขามาพื้นเดียวลูกหลานฝากเบอร์หนึ่งในเด้ออีพอเอ้ยอย่าลืมไปเลือกตั้งเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับอีพอสู้หาดิวหมายความว่าอยู่บ้านมีหาคนนะครับเราก็สิให้ลองเหมือนสุกคนเอานะครับเนาะขอฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้นะครับเราเป็นทีมงานมาจากพรรคประชาชนนะครับเรามาขอคะแนนเสียงจากทุกท่านนะครับวันอาทิตย์นี้เป็นวันเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไอ้ซ่ายนางอยู่ทั้งในครับคำใส่เอาลูกหลาฝากเบอร์หนึ่งได้นะครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับเรากับพงศิษย์ตอนเงาหลังจากพวกเราขี่รถกายไปจักน้อยนี่แหละครับฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับจากพรรคประชาชนนะครับเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงหนึ่งกากบาทของพวกเราสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีได้นะครับอีแม่ที่นั่งอยู่ทางในครับใต้กกประขามลูกหลาฝากเบอร์หนึ่งได้เด้อค่ะเด้อ เบอร์หนึ่งได้ออีแม่อย่าลืมไปเลือกตั้งนะจ้าเด้อท่านได้ยินยิ้มหวานเห็นแน่ท่านได้ยินยิ้มหวานเห็นแน่พูดหนักได้ยินสองคนเลยนะครับเพราะนั้นสองคะแนนลูกหลาขอด้วยครับเด้อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทางในค่ะทางในได้ยินมาเนาะทางในจ้า ได้ยินอยู่เนาะลูกหลาฝากด้วยครับเด้อวันอาทิตย์นี้ขอฝากเบอร์หนึ่งนะครับผู้สมัครตัวแทนจากพรรคประชาชนครับอ้ายคณิสรภูริลังนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเด้อเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกูแก้วนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในการเลือกอนาคตของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีในการเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดอุดรธานีครับพรรคประชาชนขอฝากครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งครับมือนี้มาขอคะแนนกับอ้ายผมอีกคนหนึ่งเนี่ยครับดาวสภาอ้ายวิโรจน์ลักษณาอดิศรนะครับตัวแทนนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อจากกรุงเทพครับตั้งใจมากมือนี้นะครับเพราะว่าภารกิจเรากันหลายหลายนะครับสุมือและมือนี้ถือว่าเคลียร์งานนะครับเคลียร์งานเพื่อที่จะมาขอคะแนนกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกูแก้วอีหลีนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับเขามีเวลาตัดสินใจในการเลือกตัวแทนอีกว่าจากชั่วโมงนะครับเนาะตาเขาอยู่ทั้งในอีแม่เอ้ยลูกหลานฝากเด้อเบอร์หนึ่งเด้อสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับลูกหลานฝากเบอร์หนึ่งไว้แล้วนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทางในแม่ได้ยินบ่เนาะ ได้ยินบ่ ท่านได้ยินตอบเง่าให้แน่ได้ยินบ่ โอเคครับเราโบกมือให้อยู่แสดงว่าเราบ่ได้ยินนะครับเพราะเราโบกมือบ่บ่ได้ยินได้ยินบ่จ้าได้ยินอยู่นะคะเนาะโอเคลูกหลานฝากเบอร์หนึ่งไว้ทำด้วยครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกู่แก้วนะครับวันนี้นะครับทีมงานพรรคประชาชนนะครับเรามาขอคะแนนเสียงจากทุกท่านนะครับวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับเป็นวันเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับเรามีโอกาสในการตัดสินใจที่จะเลือกผู้บริหารมาบริหารคุณภาพชีวิตของพวกเราเองอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับวันนี้เราตั้งใจมาขอคะแนนเสียงจากทุกท่านนะครับนำโดยสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับดาวสภาของพวกเรานะครับจากพรรคประชาชนนะครับพี่น้องที่ตากเขาอยู่ด้วยจ้าเด้อ มีสอบได้ว่างๆจักสอบสอบสองสอบว่าจะเอารถกระบะมาอยู่เด้อจ้าเด้อ ฝากเบอร์หนึ่งนะครับเด้อตากเขาโอ้เพิ่นหยิบไปเปิดอยู่บนรถบักอันนี้ยื้อซื้อสิว่าขอพี่พี่เองได้มานะฝากเบอร์หนึ่งนะครับวันอาทิตย์นี้เด้อขอบคุณครับขอบคุณครับอันสู้หนึ่งนิ้วหมายถึงให้หนึ่งสอบหรือว่าสิกาเบอร์หนึ่งครับผมอ๋อสิให้สอบหนึ่งอ๋อแบบไปเอาโอเคเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจากอยู่ดีมีแห้งมันหมานนะจ๊ะเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับขอฝากไว้น้ำนะครับเบอร์หนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกูแก้วครับเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้นะครับท่านผู้ใดติดภารกิจนะครับไปให้ใบหน้านะครับต้องตากเขาลูกหลานขออีดีครับช่วงเช้านะครับออกไปใช้สิทธิ์กันแต่เช้าๆก็ได้นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับเด้อขอฝากผู้สมัครเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งครับนายคณิศรขุริลังนะครับตัวแทนจากพรรคประชาชนนะครับหลายคนว่าพรรคประชาชนพรรคอีหยังก็อดีตพรรคก้าวไกลเก้านี่นะครับอดีตหัวหน้าพิธาอดีตหัวหน้าชัยธวัฒน์นี่แหละครับผมหัวหน้าพิธากับฝากความขึ้นฮอดมาหาพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกูแก้วนับนะครับเด้อมื้อนี้บ่ายสี่โมงครึ่งเขามีเวทีปราศรัยอยู่อำเภอกุมภาวาปีเด้อจ้าเด้อท่านผู้ใดปฏิภารกิจอีหยังนะครับเรียนเชิญครับอยู่สนามข้างศาลเจ้าอำเภอกุมภาวาปีครับมีเวทีปราศรัยใหญ่ของพรรคประชาชนนะครับผู้ใดอยากจับไม่จับมือกับพิธาพิธากับมาครับผู้ใดอยากจับหน้าธนาธรธนาธรกับมาครับผู้ใดอยากอยากได้ยินเสียงหัวหน้าคนปัจจุบันณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิเล่ากับมาครับหรือผู้ใดอยากฟังปราศรัยมวลจากอดีตหัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ตุลาธนเล่ากับมาครับเรียนเชิญนะครับเด้ออยู่สนามทางศาลเจ้านะครับอำเภอกุมภาวาปีสี่โมงครึ่งขึ้นไปงานนี้ช่วงฟรีนะครับผมมีมหรสพได้รับรองทุกคนมวลแน่ๆครับพี่น้องครับ
เราถึงเป้าหมายแล้วนะครับกับการปราศัยตลอดเส้นทางเลยกับสสชัชวาลเนาะก็เป็นสสหนึ่ง
ฝากไว้นั่นนะครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนครับขอบคุณหลายๆครับ
เดียวที่อุดรนะครับ ก็เป็นการ
ขอนแก่น
ขอเนาะ
ขอลงแป๊บนะต้องค่อยๆลง
ขอ คะแนนนะครับ กับพี่น้องประชาชนเนาะก็เป็นคนที่พูด
ส่งไปแล้วอ่ะ แต่เขาถามว่าให้มาเหรอก็เลยขี้เกียจตอบ ไม่รู้จะตอบว่าไง
ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเรา จะได้ลงรถกันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะได้ลงไลน์แล้วก็เดินทางกันไปที่กุมภาวา ก็สสชัชวาลเนาะก็เป็ พูดจาเราพูดจา ขอคะแนนอ้อนออดกันตลอดทางเลยก็ถือว่า เราเห็นบรรยากาศกับพี่น้องที่
ต้อนรับขาบินด้วย
ในการต้อนรับตลอดทางด้วยการชู
เอาหุบเลย
สัญลักษณ์
ไม่หุบก็ยกไปบน
เดี๋ยวก่อนเราจะลงไลฟ์เดี๋ยวจะได้
ระวังระวังสายพี่เอ๊ะ มันต้องค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวพี่น้องเราพี่น้องเรากำลังตากข้าวกัน
มาเพลงมาแล้วมามาทำกัน
เว้อบ่มาหากะเอาคือเก่าว่าซั่นคือเว้าดีแท้แม่
เข้ามาเข้ามา
สวัสดีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับครับอยู่ดีมีแห้งเลยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆครับ
อยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวคุณวิโรจน์ก็ไปขึ้นเวทีต่อ
ไปรถผมมีอยู่เด้อครับเด้อ
เดี๋ยว
เข้าใจว่าจะอยู่ที่นี่
อ๋ออยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
เขาจะมีเวทีย่อยที่สีธาตุด้วย
อ๋อสี่ท่า
เอานี่ยังไม่ถึงสี่ธาตุ
อย่างอย่างนี้อยู่กู่แก้วไง
โอ้ครับผมครับ
โอเคค่ะ
ว่าอย่าลืมไปเลือกตั้งนะจ๊ะวันอาทิตย์หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงเขาสำคัญเลยเนาะ
นิดนึงขอ
ขอบคุณมากครับยูพีมีคนผมขอเบอร์หนึ่งเหมือนเลยเดี๋ยววะเลือกตั้งนี่ถ้าเกิดเขาแบ่งปุ๊บมันจะกลายเป็นทั้งโฆษณาครับต้องขออีกขออีกนี้ขอแบบขอเหมือนเลยได้จ้ะเด้อ
เอ
บอกว่าเดี๋ยวบอกลูกบอกหลาน
พาเรามานั่งนี่แหละจ้า
ขอเบอร์หนึ่งน่าจะได้ เอามาปรับปรุงโรงพยาบาลนะครับ
ผู้เฒ่าสิไปลองไปลงในเมือง
โรงพยาบาลจะได้ไม่ต้องไปเข้าไปในเมือง
เอาลูกเอาหลานเอาเบอร์หนึ่งนี่ละ
โอเคครับขอบคุณแม่
จ้าจ้าไปโชคโชคมันโชคมัน
โชคหวาน
จ้า
โชคหมัน
โชคมันโชคมัน
<laughs>
นะคะก็จะเป็นเวทีปราศรัยใหญ่ อันนั้นจะครบ ครบทีมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะคุณชัยวัฒน์ตุลาธนคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะ คุณช่อพนิกาวานิช รวมถึงผู้สมัครนายกอบจอุดรธานี
เลือกคณิสรภูริรัตน์ เบอร์หนึ่งที่ใกล้ที่สุด เบอร์หนึ่ง วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ผมจะไปเอ็กซีล่ะ
นัดเดินทางไงพี่ใหม่
เมื่อนั้นปีเรียนไปก็ย่อยเอ็กซีล่ะ
ก็เดี๋ยวเรา
ทางใกล้ไม่ไปไปทางไกล
รอ รถมารับนะคะเพื่อที่จะเดินทางไป
ไปบ้านบ้านแรกก็คือบ้านที่เราเดินมาที่สองวันที่พี่มาเดินกับผมวันแรก
กุมภาวาปี
กิโลอยู่ใช่ไหม
ส่วนคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรก็จะ
เดี๋ยวคุณชัชวาลทิ้งท้ายนิดนึงเดี๋ยวผมจะแยกไปเวทีใหญ่เนาะ
ประจำอยู่เวที ย่อย
อ๋อครับพี่
โอเคฝากพี่น้อง ชาวอุดรเรานะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ
โอเคครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้กับคาราวานสายอีแขนะครับเนาะผมก็ได้มีโอกาสไปขอคะแนนเสียงกับพ่อแม่พี่น้องกับอ้ายวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับต้องขอขอบคุณอ้ายไส้หลายๆนะครับที่มื้อนี้เสียสละเวลามาขอคะแนนกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่สิบห้านี้แล้วครับพวกเขามีเวลาในการตัดสินใจกันบนอนาคตของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีอีกบ่จักชั่วโมงนะครับถือว่าตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเขาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผู้เฒ่าผู้เฒ่าแม่แก่นะครับที่อยู่บ้านนะครับจนวัยรุ่นนะครับอยู่สองข้างทางทุกคนเนี่ยครับสร้างความมั่นใจว่าอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่เสียงเรานี่อาจจะบ่เพียงพอนะครับจึงไหนจะหนึ่งวันอาทิตย์ที่สิบห้านะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับทุกคะแนนเสียงของเขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของคนอุดรธานีได้เชิญชวนนะครับวันอาทิตย์นี้ขอฝากอ้ายไส้ผมครับเบอร์หนึ่งอ้ายคณิสรภูริรังนะครับเบอร์หนึ่งเลยครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อเดี๋ยวพอกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นคุณชัชวาลนะคะสสจากขอนแก่นนะคะที่ก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชวานอภิรักษ์มั่นคง
มา ร่วม
ขอบคุณครับ
นะครับก็เป็นสสของจังหวัดอุดรธานีแล้วก็โอ
คารวานในการช่วยหาเสียง
เรา
เคเดี๋ยวเราจะได้
รู้จักทางไหม
อบจอุดรธานี
รีบเดินทางกันนะครับแล้วก็จะได้ลงไลฟ์กันกับ
ไปสีธาตุได้แต่ไม่รู้ว่าตรง
เอาเดี๋ยวส่งโล
การทิ้งท้ายนิดนึงว่า
ส่งโลเขานอนเลยมีเบอร์มีไลน์นอนไหม
เราเห็นไกลๆอยู่บนรถนะครับ
อำเภอกู่แก้วตรงนี้นะคุณผู้ชม
ไลน์พี่ได้ไหม
อยู่บนรถ
แล้วก็ เดี๋ยว
เอฟไปถูกไหมเอฟอ่ะ
เรารอรถมารับนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปยังกุมภาวาปีนะคะที่
ตาสายเนาะวันนี้เราก็ นิดนึงใกล้ๆกัน สสหนึ่งเดียวในจังหวัดอุดรธานีนะครับ
จะมีเวทีใหญ่อยู่ที่ ด้านหลังที่ว่าการอำเภอนะติดกับศาลเจ้าริมแม่น้ำนะคะ
เราก็จะไปกันที่เวทีใหญ่ แล้วก็ เวทีย่อยก็จะมีหลายเวทีนะ
ก็จะเป็นเวที
สวัสดีครับท่านสจสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นที่น่าสังเกตนะตั้งแต่เรา
สนุกมากเลยมากูแก้วนี่สนุกมาก
นั่งรถมาเนี่ยค่ะสองข้างทางของ
ที่สุดเลยเขาว่ามันวะ
ด้านนี้ก็จะมีเวทีย่อยหลายๆเวทีแล้วเราจะอยู่
พี่น้องอุดรธานีเขาจะ อยู่ในช่วงการตากข้าวนะ
ทั้งหนาทั้งสิพ่อกัน
หน้าบ้านแต่ละบ้านนี่จะเต็มไปด้วยข้าวที่นำมาตากนะคะแล้วก็คุณวิโรจน์ก็จะลงจาก
โอเค
รถปราศัยแล้วก็ไปพูดคุยกับพี่น้องนะคะที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงบริเวณเถียงนาหรือว่าอยู่บริเวณหน้าบ้านที่กำลังตากข้าวอยู่
ผมผมไม่ไหนรู้ล่ะ เดี๋ยวมีโอกาสมา
ใช่ค่ะในส่วนของคุณดีตอนแรกก็จะมาในส่วนของสาย
นี่ผมมีปากกาอยู่มีปากกา
แต่ยังเดินทางมาไม่ถึงนะคะเพราะว่ามีภารกิจอื่นด้วยแต่เวทีช่วงเย็นที่กุมภาวาปีนะคะจะมีทั้งคุณไพโรจน์นะคะคุณต๋อมชัยธวัฒน์นะคะคุณทิมพิธาคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรคุณช่อพนิกานะคะแล้วก็คุณคณิสรผู้สมัครรวมถึง ผู้ใหญ่อรรถพลบัวพันธ์ด้วยนะคะก็จะไปวิ่งเวทีที่ ที่ กุมภาวาปี
ทำไมเก่งจังเลยมายังไง
เป็นพี่น้องประชาชนใส่เสื้อส้มมา
คนเขาบอกว่าให้มา
คุณวิโรจน์
เขาจะแยกย้ายกันแล้วเหรอ
ก็ อยู่กับเรามาตั้งแต่เก้านาฬิกาที่ อำเภอ
เราจะไปอันนี้ไหมคะ
ศิลปคมนะคุณผู้ชมตั้งแต่เก้านาฬิกาเราไปตั้งต้นกันที่นั่น
เป็นไรอ่ะ
มาที่ กู่แก้วแล้วอีกสักครู่คุณวิโรจน์จะไปอำเภอศรีธาตุแต่คุณดีดีจะไม่ได้ตามไปที่อำเภอศรีธาตุนะคะเพราะว่าเราจะไป standby ที่เวทีใหญ่กุมภาวาปี
หลายๆเรื่อง
เราฟังคุณต๋อมนะคะใช่ค่ะคุณแก๊ปคุณต๋อมชัยธวัฒน์ได้ทวิตเตอร์เมื่อคืนนะคะว่าวันนี้จะจัดเต็มในเรื่องของงบประมาณนะคะให้รอฟังกันที่เวทีกุมภาวาปีได้เลยค่ะ
ในช่วงของการที่ระดม
ให้วิโรจน์ทิ้งท้าย
สรรพกำลัง
คุณวิโรจน์ คุณวิโรจน์เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันแล้วเนาะขอขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกท่าน
เข้าไปเลย
ในขณะนี้เรา
ผ่านคุณวิโรจน์คะ คุณวิโรจน์ทิ้งท้ายให้หน่อย
ก็ตั้งแต่เก้าโมงยาวมาจนถึงตอนนี้ อยากให้คุณวิโรจน์ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวเราจะไปกุมภาวาปีกัน
ก็ ผมนะครับก็คงอาจจะไม่ได้ไปกุมภาวาปีด้วยนะครับเพราะผมจะอยู่เวทีที่ตำบลศรีธาตุนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวเวทีใหญ่จะอยู่ที่กุมภาวาปีนะครับแล้วก็จะมีเวทีย่อยนะครับวันนี้เรามีหกสายนะครับ ก็วันนี้ตั้งแต่เก้าโมงเช้ามานะครับก็เราก็พยายามที่จะขอคะแนนนะครับนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นี้นะครับก็จะเป็นดีเดย์แล้วนะครับที่ จะเป็นวันเลือกตั้งนะครับนายกอบจอุดรธานีนะครับก็ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับหลายคนบอกว่าอยากได้ โรงพยาบาลรพสตที่ มีศักยภาพที่เพิ่มสูงขึ้นทำฟันได้มีศูนย์กายภาพบำบัดนะครับมีบริการผู้ป่วยนอกนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมีห้องแลบต่างๆในการตรวจวินิจฉัยโรคนะครับก็ที่ผ่านมามันก็ไม่มีถ้าอยากจะมีก็ต้องเลือกคนใหม่เลือกคนใหม่ก็ไม่พ้นหมายเลขหนึ่งคณิสรเพื่อเมืองอุดรที่ก้าวหน้าของพวกเรานะครับยี่สิบสี่นะครับพฤศจิกายนนี้นะครับ ออกไปจากบ้านแต่เช้าครับไปที่คูหาครับชั้นหนึ่งไม่ใช่ชั้นสิบสี่นะครับแล้วก็กาหมายเลขหนึ่งคณิสรขุริลังครับแล้วเราจะทำให้อุดรธานีเป็นเมืองที่ก้าวหน้าไปด้วยกันครับผม
ชั้นอะไรนะทำไม
ก็คูหาเลือกตั้งเขาก็ชั้นหนึ่งทั้งนั้นน่ะ ไม่มีชั้นไหนชั้นสิบสี่หรอก จะดันด้นเดินขึ้นไป
คนดูทางบ้านฝากบอกว่าคุณวิโรจน์หุ่นตอนนี้ดีมาก
อ๋อ
ใช่
แล้วก็ ผมก็ขอคะแนนให้กับพี่คณิสรจริงๆนะครับก็พายเรือนะส่งเบอร์หนึ่งคณิสรคุริลังนะครับให้ถึงฝั่งนะครับส่วนอีกฝากฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าพี่น้องชาวอุดรพายเรือส่งผมเท่านี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นเขาไปเอง วันนี้ก็ให้เขาขึ้นเขาไปเองครับจะเอาเสลี่ยงไปแบกเขาขึ้นเขาทำไม มาพายเรือนะครับพาพี่คณิสรให้ถึงฝั่งฝันเป็นนายกอบจแล้วขับเคลื่อนนโยบายทั้งปรับปรุงโรงพยาบาลศูนย์เด็กเล็กต่างๆนะครับทำน้ำประปาให้น้ำใสไหลเย็นนะครับดื่มได้ใช้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเอ็กซเรย์ทุกชุมชนนะครับแก้ปัญหายาเสพติดนะครับก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันครับอุดรธานีนะครับมีอนาคตที่ก้าวไกลยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้กาเบอร์หนึ่งคณิสรภูริลังครับ
ค่ะขอบคุณคุณวิโรจน์ค่ะ
แล้วไม่บอกพยาพ่อค้ายาเหรอว่าวิโรจน์มาแล้วเนี่ย
โอ้ย นะ
โอ้ย
ก็คนอื่นเขาบอกว่าอะไรล่ะ
ผมมาแล้วนะ
ผมมาแล้วนะแล้วไปบอกพ่อค้ายา
อันนี้นะเดี๋ยว
ไปนัดพบกันหรือเปล่า
ยุคนี้เป็นยุคของวิโรจน์แล้วนะ ยุคอื่นเป็นอดีตไปแล้ว
ก็เราอยู่กับปัจจุบันครับนะฮะ แล้วก็ ผมว่าก็ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยแหละครับนะฮะ เข้าคูหานะครับชั้นหนึ่งไม่ใช่ชั้นสิบสี่นะครับแล้วก็การแน่นๆเนียนๆนะครับกาเบอร์หนึ่งนะครับคณิสรคุริลังครับ
โอเคขอบคุณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ